สวัสดีครับมาพบกับ รายการพระเครื่องโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับในวันนี้ก็นำพระแท้ดูง่ายแท้สามโลกมาให้ท่านได้รับชมรับฟังแท้ตาเปล่ารายการนี้ถ้า นะครับกึ่งแท้กึ่งไม่แท้รายการนี้ไม่เอามาครับจะต้องเป็นพระที่แท้ดูง่ายเท่านั้นถึงจะมาลงในรายการโหราพญายักษ์นะครับวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีก็อยู่ทางภาคใต้นะครับทางภาคใต้ทาง ประจวบลงไป ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง องค์นี้เป็นองค์เกศทะลุซุ้มนะครับค่อนข้างมีความชัดเจนสวยงามเกี่ยวกับเรื่อง ความเก่า แล้วก็เนื้อหามวลสารนะครับดูแค่นี้เห็นอะไรบ้างครับ เห็นเส้นซุ้มที่ชัดนะครับเห็นปลายเท้าขององค์สมเด็จวัดระฆังเห็นไหมครับ เนื้อเชื่อมเนี่ยมีอยู่นิดนึงแต่ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเนินมากกว่าจะไม่ถึงขนาดที่เป็นเนื้อเชื่อม นะด้านหลังนี่ด้านหลังครับคลาสสิกมากๆเลย ใครไม่เคยเห็นน้ำมันตังอิ้วนี่ครับน้ำมันตังอิ้วเดี๋ยวมาว่ากัน เบื้องต้นเราก็ไปที่อะไรครับมิติขององค์พระมาดูพิมพ์กันก่อนพระองค์นี้ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับ ดูเบื้องต้นเหมือนขี้เหร่นะส่องไปนี่ที่สุดของ ตองอูอีกองค์หนึ่งครับสำหรับองค์นี้เป็นองค์ที่แท้ดูง่ายเริ่มจากเส้นกรอบกระจกนะครับเส้นกรอบกระจกนั้น ด้านขวามีครับ ด้านบนเนี่ยตัดพอดีแล้วก็ด้านซ้ายมีแล้วก็เหมือนเดิมครับก็จะหายไปนะครับในซุ้มเรือนแก้วตรงระหว่างหัวศอก ข้อแขนนะครับข้อศอกก็จะหายไป นะมีด้านซ้ายกับด้านขวาเท่านั้นด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเท่านั้นของตัวองค์พระ ด้านบนนี้ตัดพอดีนะครับส่วนด้านล่างก็ตัดพอดีพิมพ์เลย หลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูตัว เนื้อพื้นที่ด้านนอกกับพื้นที่ด้านใน แค่เอียงแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่า พื้นที่นะครับด้านนอกซุ้มเรือนแก้วนั้นสูงกว่าด้านในเห็นไหมครับ อย่างชัดเจนอ่ะเอียงซ้ายอ่ะเอียงขวา นะครับเอียงซ้ายเอียงขวามุมนี้ครับเห็นไหมครับว่าด้านนอกเนี่ยสูงกว่าพื้นด้านในอย่าง ชัดเจนเลย นะ องค์นี้เนี่ยมีคราบน้ำมันตังอิ้ว กระจายอยู่ทั่วองค์ครับคลาสสิกมากๆชอบมากๆเลย ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของตัว เส้นขนมจีนหรือซุ้มผ่าหวายหรือว่าซุ้มเรือนแก้วเนี่ยนะครับก็ จะวิ่งมาแล้วก็อะไรครับหักเป็นรูปกอไก่ตรงบริเวณแขนเนี่ยแหละหักปึ๊บ แล้วก็มาพอผ่านเส้นพระเกศนะครับก็ smooth โค้งแล้วก็ยิงยาวลงมา ส่วนพระองค์นี้ ถ้าเราซูมเข้าไปดูเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าน่าจะเป็น ยุคกลางนะจะเป็นยุคกลางเพราะว่าฐานตรงนี้ไม่ได้แหลมจิกก็เหมือนจะแหลมจิกนะแต่ไม่ได้มากนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ป้านๆหน่อย แต่ตรงนี้นะครับเนื้อนูนมี นะเนื้อนูนมีแต่ว่าไม่ถึงขนาดเห็นเป็นติ่งเส้นเชื่อมนะอ่ะมาดูตัวพระพักกันนะครับพระพักอันนี้ กดค่อนข้างลึกครับคนที่กดต้องขอขอบคุณมากกดค่อนข้างลึกเลย ลึกจนเห็นนะฮะใบหูเล็กๆเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้แต่อาจจะเกิดการกดหลายครั้งทำให้ไม่เห็นติ่งหู นะครับเห็นแค่ใบหูด้านซ้ายพระพักนะกลมนูนเป็นวงรีเป็นเหมือนผลมะตูม แล้วก็พระเกศนะครับไล่จากหน้าผากวิ่งยาวไป เจอซุ้มแล้วก็ทะลุออกเล็กน้อยทีนี้ เราก็มาดูมุมซินี่ เห็นไหมครับ วิ่งมา วิ่งมาแล้วก็ลาดยาววิ่งตรง แล้วก็ทะลุซุ้มเล็กน้อยนี่เห็นไหมครับมุมนี้เห็นเลยว่า ทะลุออกมาจากซุ้มเลยนี่นะครับทะลุออกมาจากซุ้มเลย เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม หลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูเนื้อคอครับ นี่องค์นี้มีเนื้อคอด้วยนะมีเนื้อคอนิดนึง แล้วก็มีพระอุระหน้าอก ถ้าเรามองมิติพระ จะเห็นว่านะครับองค์นี้กดลึกมากนะครับพระอุระหรือหน้าอกนั้นนูนเด่นสูงขึ้นมาจากซุ้มเรือนแก้วเลยแล้วก็มี พระพักตร์นะครับหรือศีรษะองค์พระเนี่ยนะครับ นูนออกมาเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีอะไรครับ มือที่ประสานกันเป็นปางสมาธิแล้วก็ หัวเข่า ไล่ระดับแล้วก็เป็นอะไรครับฐาน1ฐาน2ฐาน3ไล่ลงมา และถ้าเราเห็นนะครับฐาน1จะเตี้ยที่สุดฐาน2เนี่ยรองลงมาแล้วก็ฐาน3เนี่ยสูงสุด นะครับฐานหมอนเนี่ยสูงสุดเห็นไหมครับไล่ระดับเลยครับสูงกลางต่ำนี่ก็คือ มิติของตัว องค์พระ ต่อมานะครับ เราก็มาดูวงแขนนะวงแขนก็จะทิ้งดิ่งแล้วก็หักลงมาทิ้งดิ่งแล้วก็หักลงมา แต่ตรงนี้นะครับจะเหมือนหัวไหล่หายไปนิดนึง และ พื้นด้านในทั้งสองข้างนั้นจะลึกกว่าพื้น นะครับด้านนอก พื้นในวงแขนทั้งสองข้างนั้นจะลึกกว่าพื้นด้านนอกและพื้น วงแขนด้านซ้ายของตัวองค์พระนี่จะลึกที่สุดอันนี้ลึกอย่างชัดเจนเลย นะครับลึกมากลึกอย่างชัดเจนเลย ต่อมาครับ มีเส้นจีวรนะครับวิ่งผ่านพาดมาเป็นพุทธศิลป์เห็นไหมครับวิ่งผ่านมา แล้วก็หัวเข่าโค้งแต่นะครับแข้งไม่ตรงครับแข้งจะโค้งเล็กน้อย แข้งจะโค้งเล็กน้อยมีซุ้มกออยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับแข้งโค้งเล็กน้อยแล้วก็เห็น ฝ่าเท้านะครับอยู่ตรงนี้ซึ่งฝ่าเท้าเนี่ยนะครับฝ่าพระบาทเนี่ย จะอยู่ระดับเดียวกับวงแขน จะไม่ได้เลยไปนะครับจะอยู่ระดับเดียวกับวงแขน แล้วก็เนินตรงนี้นะครับก็จะนะครับไล่ระดับสูงขึ้นมาแล้วก็ไล่ลงตรงนี้ก็จะเป็นแอ่ง เป็นแอ่งเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวดูนี่มันแอ่งไหมเป็นแอ่งครับ นี่ฝ่าเท้าครับ จริงๆมองตรงๆก็เห็นนะครับแต่อาจารย์อยากให้เห็นแอ่งเห็นไหมครับเป็นแอ่ง เป็นแอ่งหลุมอยู่เล็กน้อยไม่ได้ลึกมากเป็นแอ่ง นะครับแล้วก็มีอะไรครับตัวจีวรเนี่ยกั้นอยู่เป็นแอ่งอยู่ตรงนี้ ทีนี้มาดู พระอุละกัน พระอุละนั้นนะครับจะเหมือนเสมอกันแต่ว่าหน้าอกด้านขวาเนี่ยเนื้อจะลาดมากกว่าด้านซ้ายเนี่ยจะตั้งชัน นะครับอันนี้ก็จะ ลาดเอียงนะอันนี้ก็จะตั้งชันหน่อยหนึ่ง ทีนี้ เรามาดูในส่วนของ ฐานบนสุดบ้างอย่างที่บอกนะครับฐานบนสุดเนื้อจะต้องมีเนื้อ ขึ้นมาเป็นสูงเป็นสันเลยครับแล้วก็ค่อยๆลาดลงไป ลาดลงไปจนสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นระดับเดียวกับพื้นองค์พระ เห็นไหมครับขึ้นเนี้ยสูงขึ้นมาเป็นสันแล้วก็ค่อยลาด แต่จริงๆแล้วไอ้การลาดเนี่ยไม่ได้ลาดเป็นสไลเดอร์นะ จะ โค้ง แล้วก็ slope ลงแล้วก็นูนขึ้นแล้วก็ slope ลงอีก นะครับจะเป็น ร่องคลื่นนะครับเป็นร่องคลื่นอันนี้ร่องคลื่นค่อนข้างชัดมาก นะครับต้องขอบคุณ คนพิมพ์นะครับบล็อกนี้องค์นี้นะครับร่องคลื่นค่อนข้างชัดมากซึ่งหาชมได้ยากนะครับที่จะเห็นมิติร่องคลื่นชัดอย่างนี้ และเหมือนเดิมครับระยะห่างจาก หัวเข่าถึงซุ้มเรือนแก้วฝั่งนี้ จะต้องแคบกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้กว้างกว่าฝั่งนี้แคบกว่า ต่อมาครับ ระดับพื้น ในส่วนระหว่างฐานสิงห์กับฐานบนสุด จะต้องอยู่ระดับเดียวกับพื้นองค์พระเห็นไหมครับอยู่ระดับเดียวกันกับพื้นองค์พระ และฐานสิงห์นั้นสันจะต้องคมครับ คมขึ้นมาเลยคมกริบเลยเห็นไหมครับและ ถ้าเราดูเนี่ยครับเห็นไหมครับสำเภาเลยนะครับคมกริบเลยสันเนี่ย นูนเด่นสูงส่วนฐานสิงห์เนี่ยบางอันก็จะเห็นบางอันก็จะไม่เห็นก็แล้วแต่การกดนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าด้านบนเนี่ยกดชัดมากเลย ส่วนฐานหมอนนะครับผมว่าองค์นี้นะครับ จริงๆแล้วมันต้องยาวมาอีกหน่อยหนึ่งแต่ปรากฏว่าเหมือนกดแล้วเนี่ยมันมีเนื้อปูนเนี่ย เข้าไป เขาเรียกอะไรครับเข้าไปอุดตันอยู่ในแม่พิมพ์ตรงนี้มันก็เลยไม่คมจิกเหมือนกับทุกองค์ที่เราเคยเจอมานะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ ระหว่าง ตรงนี้นะครับจะลึกแล้วก็ค่อยๆสูงขึ้นตรงนี้ สูงขึ้นถ้าลากเนี่ยก็อยู่บริเวณหัวเข่าเนื้อตรงนี้จะต้องสูงแล้วตรงนี้ก็ลาดลง นะครับอันนี้ก็ลาดลง สวยงามครับอันนี้เนื้อหามวลสารนี่สุดๆเลยครับ ต่อมา เราก็มาดูการตัดขอบด้านข้างกันครับ การตัดขอบด้านข้าง ปรากฏว่าองค์นี้เนี่ยนะครับจะมีซุ้มกอนางพญาเนี่ยอยู่ ด้านข้างเวลาตัดเนี่ยเวลาโดนมวลสารเนี่ยอย่างที่บอกนะครับอันไหนที่โดนมวลสารมวลสารมันก็จะมีการเคลื่อนตัวมันก็จะเกิดอะไรครับ ระยะห่างหรือล่อง ระยะห่างขึ้นเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะถอยล่นลงมา นี่ก็คือการกดนี่ครับการถอยล่นลงมา เพราะว่าโดนตัวมวลสาร นี่นะครับเป็นการกดจากหน้า มาหลังอย่างชัดเจนครับดูมุมนี้ เห็นไหมครับว่าซุ้มกอนางพญาเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ถอยกล้องไปนิดนึงดีกว่า โฟกัสมันจะได้ นี่ นะครับเห็นไหมครับว่ามีการกดจากหน้ามาหลัง มวลสารนั้นจะมีช่องว่างระหว่างตัวปูนเปลือกหอยกับตัวมวลสารส่วนด้านล่างเนี่ยจะสนิทแนบแน่นเพราะอะไร โดนกดจากหน้ามาหลังแล้วมวลสารตรงนี้มันเคลื่อนออก มันเคลื่อนออก นี่ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นการกดจากหน้ามาหลังแต่ตรงนี้เป็นมวลสารที่ชิ้นใหญ่ พอเป็นมวลสารชิ้นใหญ่ครับมันไม่แตกมันไม่หักครับมันเลยหายไป นะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับพอโดนตัดแล้วเนี่ยปรากฏว่ามวลสารเนี่ยมันหลุดนะตรงนี้น่าจะเป็นมวลสาร ซุ้มกรนางพญาหรือผงพุทธคุณที่ชิ้นใหญ่มากๆครับ พอโดนตัดแล้วเป็นไงครับ มวลสารมันไม่โดนหักครึ่งครับมันก็หายไปเลย นะครับโดนตัดออก นี่ด้านบนก็เช่นเดียวกัน นะครับด้านบนก็เช่นเดียวกัน อ่ะทีนี้ เรามาดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังองค์พระนะครับมีการแตกลานและ มีผงพุทธคุณ กระจายอยู่ทั่วองค์พระเต็มไปหมดเลยครับ เริ่มจากด้านบนก่อนก็ได้นะครับด้านจากด้านบนนี้ครับผงพุทธคุณ นะครับบ่อน้ำตาผงพุทธคุณบ่อน้ำตาผงพุทธคุณบ่อน้ำตามีการยุบมีการแตกลายงาแล้วก็มีรอยปูไต่ทีนี้ อาจารย์อยากจะเอียงให้เห็นมิตินะครับเดี๋ยว นี่เห็นมิติไหมครับว่ามันจะไม่เรียบเพราะมันจะมีการยุบมีการย่นแล้วก็องค์นี้นะครับ มีการเขาเรียกอะไรหบตัวที่ไม่เท่ากัน ทำให้ตรงนี้มันโค้ง นะถ้าเราดูเนี่ยเห็นไหมครับว่า ด้านหลังสมเด็จวัดระฆังเนี่ยโค้ง องค์นี้นะครับตรงมาอยู่ดีตรงนี้โค้งเลยครับโค้งเว้า นะครับโค้งเว้า นี่ถ้าสะท้อนแสงจะเห็นมิติของตัว สมเด็จวัดระฆังเลยนะครับอันนี้ก็จะมีรอย รูพุนปลายเข็ม นะแล้วก็มีบ่อน้ำตามีผงพุทธคุณ กระจายอยู่ทั่วองค์พระไปหมดเลย นี่อันนี้เหลืองๆนี่น้ำมันตังอิ้วนะครับน้ำมันตังอิ้วพระสมเด็จไม่มีการขึ้นลานะครับอันนี้ก็คือน้ำมันตังอิ้ว ที่เป็นคราบน้ำมันตังอิ้วถามว่าน้ำมันตังอิ้วมันจะทำยังไงครับมันจะทำให้ดู องค์พระนั้นดูมีความหนึบนุ่มมีความเงามัน นี่นะครับเห็นไหมครับผงขาวๆเนี่ยครับผงพุทธคุณนี่ซุ้มกอนางพญาซุ้มกอนางพญานี่ซุ้มกอนางพญาครับนี่ผงพุทธคุณเล็กๆๆๆๆเต็มไปหมดเลยครับ เล็กๆเต็มไปหมดเลยมาดู ด้านข้างกันครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับซุ้มกอนางพญา เลื่อนลงมาครับนี่จุดดำๆนี้ เป็นหินเหมือนกันครับแต่ไม่น่าจะใช่หินเทาครับ แล้วก็อยู่กับซุ้มกอนางพญาเป็นหินเหมือนกันแล้วก็นี่ซุ้มกอนางพญาครับ ด้านหน้านี่ เรียกว่าสุดๆเหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ซูมเข้าไปครับปั๊บ นี่ครับ นางพญาซุ้มกอผงพุทธคุณอย่างชัดเจนนี้บ่อน้ำตาอย่างที่บอกนะครับว่า ไอตัวผงช็อกเนี่ยมันเป็นก้อนช็อกมันไม่ได้ผงเล็กมากนะครับใหญ่เหมือนกันเล็กเหมือนกันก็มี ตรงนี้เนี่ยนะครับพอพระเนี่ยมีการหดตัวมันก็จะเกิดอะไรครับบ่อน้ำตาขึ้น และนี่ครับมีการหดตัวของซุ้มเรือนแก้วนี่ มีการหดตัวของซุ้มเรือนแก้ว หันข้างให้ดูเห็นไหมครับมีการหดตัวแล้วก็อาจารย์ยังไม่เคยเห็นนะครับซุ้มเรือนแก้วที่ไหนเนี่ย มีการหดตัว ม้วนออกข้างนอกนะครับมีแต่ม้วนออกข้างในเพราะอย่างที่บอกนะครับข้างในมันจะค่อนข้างเป็นฉากแล้วตรงนี้เป็นแอ่ง ตรงนี้สูงกว่าตรงนี้ต่ำกว่าเพราะนั้นมันก็จะต้องหดตัว นะครับม้วนเข้าหาตัวองค์พระอย่างชัดเจน นี่ครับฝ่าเท้า นะนี่มีการปริมีการแตกองค์นี้เนี่ยนะครับดูแล้วเหมือนไม่สวยครับแต่ว่าโอ้โหผมว่า จุดสวยจุดตายจุดสำคัญตัวบอกความเก่านี่ครบทุกอย่างเลยแล้วก็ วงแขนด้านขวาก็จะมีการม้วนตัวเล็กน้อยนะครับ วงแขนด้านขวาเนี่ยจะมีการม้วนตัวเล็กน้อยเห็นไหมครับว่า มันไม่ใช่แบบเป็นสันขึ้นมาตรงๆมันมีการม้วนตัวมีการหด นะครับนี่มีการหดตัวเข้าไป นะครับอันนี้ก็มีการหดตัว อันนี้พระพักนี่มีพระกันหรือหูอยู่นิดนึงครับ ไม่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นองค์ไหนถ้าเห็นหูชัดเนี่ยทุกอย่างต้องชัดกว่านี้นะครับขนาดองค์นี้ไม่ชัดเนี่ย มิติพระยังชัดเลยบางทีเนี่ยไปเจอ พระที่เห็นหูชัดๆแล้วบอกว่าเนี่ยของเขาแท้เนี่ยตอนนี้พิมพ์เนี้ยกำลังระบาดหนักนะครับเพราะนั้นอย่าลืมดูความเก่าสักนิดหนึ่ง นะอ่ะทีนี้ เรามาดูการแตกนะครับแบบกระเบื้องจีนขององค์นี้ครับอันนี้ก็จะแตก แล้วอาจารย์ก็อยากให้ซูมเห็นมิติ นะนี่ครับ ตรงนี้ก็มีการปริแตกนี่ซุ้มกอนะครับผงพุทธคุณ นี่ครับ อันนี้เป็นการหลุดล่อนของมวลสารนะเป็นการหลุดล่อนของมวลสาร นี่ครับ บ่อน้ำตา แล้วก็มีรูพุนปลายเข็มเห็นไหมครับถามว่าทำไมเวลาเราส่องพระเนี่ยเราจะดูแต่ภาพพระ ถ่ายแบบกล้องธรรมดาไม่ได้เพราะว่าอะไรครับพอเราขยายเนี่ยเราจะเห็นมิติของพระ ลึกเข้าไปอีก นะเห็นมิติของพระลึกเข้าไปอีกเหลืองๆเนี่ยนะครับเป็น น้ำมันตังอิ้วครับ และนี่ก็เป็นมวลสาร เป็นมวลสารเป็น ซุ้มกอนางพญาหรืออะไรเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อน อ๋อเงามันบังครับเป็นผงพุทธคุณครับสีขาวเลยทีแรกมาอย่างนี้ดำๆถูกไหม พอหงายขึ้นปั๊บนี่มวลสารสีขาวครับ เป็นผงพุทธคุณ แล้วก็มีซุ้มกรนางพญาอยู่ที่ ฝ่ามือนิดหนึ่ง นี่เป็นการแตกลานที่สวยงามมากนะครับ ถามว่าทำไมสมเด็จวัดระฆังนอกจากพุทธคุณครอบจักรวาลแล้วยังเป็นแบบ จักรพรรดิพระเครื่องเพราะว่ามันแต่ละองค์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละองค์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนี่เห็นไหมครับการยุบการย่นย่อการแตกลาน ความเก่านี่ครับการปริ บ่งบอกถึงความเก่าของพระแล้วก็การปริแบบนี้อย่างที่บอกนะครับพอปริเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีมวลสารใหญ่ๆอยู่ด้านในซึ่งของปลอมเนี่ยทำไม่ได้นะครับ ของปลอมเนี่ยทำไม่ได้นี่ถอยออกมานี่เห็นไหมครับ นี่มิติพระนี่ ถ้าของปลอมทำได้ช่วยส่งมาให้ดูหน่อยครับ เพราะองค์นี้นี่มันจุดแท้มากมายหลายจุดเหลือเกิน นะครับหลายคนบอกว่าอุ้ย พิมพ์ไม่ใช่ก็พิมพ์มันใช่ครับมวลสารมันก็ต้องใช่ด้วยความเก่ามันก็ต้องได้ด้วยไปบ้าพิมพ์อย่างเดียวครับตกม้าตายครับ ได้พระปลอมมาเยอะครับเผลอซื้อไปทำหักปรากฏข้างในไม่มีมวลสารไม่มีผงพุทธคุณอะไรเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ ว่ากันไปแต่องค์นี้เนี่ยครับค่อนข้างครบแล้วก็กระจายอยู่แล้วก็อย่างที่บอกนะครับมันจะไม่ใช่การโรยครับมันจะต้องอยู่ข้างในเนื้อ องค์พระเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ซุ้มกอนางพญาบ่อน้ำตาผงพุทธคุณเนี่ย แสดงว่า นะครับบ่อน้ำตาเนี่ยมันจะเกิดจาก การหดตัวขององค์พระที่อยู่รอบๆกับมวลสารที่ไม่หดตัวแล้ว เช่น ซุ้มกอนางพญาผงพุทธคุณต่างๆเห็นไหมครับ องค์นี้นี่สวยงามมากนี่เห็นไหมครับซุ้มกอนางพญาผงพุทธคุณกระจุกอยู่ตรงนี้เลย นะมีการหดตัวนี่ และอย่างนะครับอย่างที่บอกว่ามันจะต้องเป็นเนื้อเดียวกับตัวองค์พระนี่ ถ้าเราเอียงให้ดูเห็นไหมครับมันไม่ได้โรยนะมันอยู่ในเนื้อองค์พระเลย เป็นเนื้อเดียวกับตัวองค์พระเลย เนี่ยครับเขาเรียกว่าเน่าแบบหนังช้างนี่ องค์นี้ก็สุดๆเหมือนกันต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นี่ การปริการหดตัว นะครับ องค์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักน้ำมันตังอิ้วผิวก็เลยค่อนข้างมันเงาหน่อย แต่อย่างที่บอกนะครับไอ้การที่หนักน้ำมันตังอิ้วเนี่ยเวลามันหดเนี่ย มันก็เลยทำให้พระเนี่ยแตกลาน เป็นเขาเรียกคล้ายๆแบบผิวกระดูกหรือผิวกระเบื้องจีนเนี่ยนะครับมันก็จะแตกอย่างนี้ ดูแรกๆเหมือนไม่แตกนะครับพอซูมเข้าไปไงครับแตกลานนะครับมีการยุบ มีการย่นมีการย่อเกิดขึ้น เห็นไหมครับมีการแตก เป็นกระเบื้องจีนเลยแตกริ้ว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 แบบนี้นี่ นะนี่นะครับการหลุดล่อนของมวลสาร นะครับการหดตัวของซุ้มเรือนแก้วเห็นไหมครับ มีการหดตัวของซุ้มเรือนแก้วแบบสุดๆนะครับพระเกศวิ่งมาชนซุ้มแล้วก็ทะลุขึ้นมาหน่อย นี่มุมนี้ครับ ทะลุอย่างชัดเจนนะ แล้วก็ มวลสารนี่ก็กระจายทั่วองค์พระเลยนะครับ อย่างไรฝากกด ติดตามนะครับพระเครื่องโหราพญายักษ์ถ้าต้องการจะนะครับชมคลิปของรายการอาจารย์พิมพ์ว่าพระสมเด็จแล้วก็พิมพ์ว่าโหราพญายักษ์วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับไปก่อนครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ